พามาชมสวนบอนกันดีกว่า ดูสิต้นไม้ ต้นบอนที่ปลูกไว้เป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มแตกใบแล้วนะคะ แตกใบ ตรงนี้เป็นดินเหนียวนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีความชื้นอยู่ตลอดนะคะ ก็เริ่มแตกใบแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ฝนตกมาหนักมาก แล้วก็ ต้นบอนก็ ล้มเนี่ยล้มแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าอันไหนก็คืออันไหนที่แตกยอดแล้วก็ตัดใบออกนะคะ เป็นไงคะบรรยากาศตอนเย็น สดชื่นไหมคะ?